สวัสดีเพื่อนๆ FC คนรักสับปะรดสีทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ลงขายสับปะรดสีนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า วันนี้ผมลงขายอะไรไปบ้างนะครับ คือทีเวลาเราลงในกลุ่มเนี่ยมันอาจจะดู ไม่สวยเนาะ มันเห็นไม่ชัดนะครับ ก็เลยอยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันครับ ไปดูกันครับ เริ่มจากต้นแรกเลยนะครับ ต้นแรกเนี่ยก็คือเสือนะครับ ซึ่งเป็นเสือลักษณะสีแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆตัวนี้ชื่อ Aussie Red Tiger นะครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ ต้นที่ขายนี้ก็มีรากแล้ว ตัวนี้ผมขายไปประมาณ300นะครับ แต่ยังไม่มีคนรับ <laughs> ต้นที่สองนะครับ ก็เป็นเสือนะครับ แต่ว่าเป็นใครเขาเรียก เสือแดงด่าง ตัวนี้นะครับเป็นเสือที่ค่อนข้างฟอร์มใหญ่นะครับ ฟอร์มเขาเนี่ยก็อย่างตัวนี้สูงก็ประมาณฟุตแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาเต็มฟอร์มเนี่ย ฟอร์มพอๆกับพวกออปติมัสพามเลยนะ แต่จุดเด่นของเขาครับอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ลายตรงกลางใบเขานะ จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ สวยสวยอะ่ะ เวลาเขาเจอแสงเยอะครับ มันจะเป็นวงสีแดงๆครับ สวย ตัวนี้ก็เลี้ยงมานานพอสมควรนะครับ ก็ ด้านในด่างดีนะครับ ก็จะมีใบนี้ที่ยังด่างน้อยอยู่นะครับ อันนี้ผมลงขายไปประมาณ1,000น่าจะได้ นะครับ ไม่รู้ขายแพงไปหรือเปล่านะครับ ต้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเสือนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเสือนะ แต่ว่า เสือตัวเนี้ย คือบ้างมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆดูบ้างดูลายเนาะ คือตัวนี้ลายจะถี่นะครับ ก็จะเป็นเสือตัวแรกๆนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดเขาเต็มฟอร์มนะเขาสวยนะ ตัวนี้เลี้ยงมาเกือบ6 เดือนแล้วนะครับ นี่ ดูสกอน ตัวนี้ก็ขายนะครับ ขายไม่แพงนะครับ นี่ต้นที่3ที่ลงขายไป ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ Highlander นะครับ Highlander เพื่อนๆที่ซื้อหน่อไปครับ เอ๊ะ Highlander มันโตขึ้นมายังไงเนาะ ก็ต้นแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็ด่างดีนะครับ Highlander Highlander นะครับ สีจะเป็นแบบเนี้ย สีแดงลายแบบเข้มๆแบบนี้ครับ เนาะ มันจะต่างจากเสือเนาะ เสือมันจะลายแบบนี้ นะครับ Highlander แต่พอเขาเต็มฟอร์มเนี่ย เขาก็จะเป็น สีประมาณนี้ครับ ลายอาจไม่ดู <coughs> โทษทีนะครับลายเขาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะ แต่ว่า สวยครับสวยตามสไตล์เขาเนาะ ต้นนี้นะครับออปติมัสพาม อันนี้หน่อเพิ่งตัดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มีรากติดแล้ว ออปติมัสพามเนี่ยมันเป็นไม้ยอดฮิตนะ แต่หน่อเนี้ยสวยมาก นะครับผมลงขายไว้ 1,500 ไม่รู้ขายแพงไปหรือเปล่านะครับ ขาย 1,500 ขายเหมือนไม่อยากให้คนซื้อนะครับคืออยากจะเก็บไว้เองเหมือนกันนะก็เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรถ้าคนไม่ซื้อก็เก็บไว้ นะครับ สวยอ่ะดูสิ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่เขาเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม ต้นไม้ที่ลงขายนะครับแต่ว่าพอดีมันอยู่แถบนี้เนาะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับว่าลงขายต้นอะไรไปอีกนะครับมาชมกันครับเพื่อนๆต้นต่อไปนะฮะที่ลงขายไว้ก็คือ เจ้านี่เลยนะครับ Neo Black Opal นะครับนี่ ย้อนแสงเนาะ นี่ ลงขายไว้890 บาทจริงไม่แพงเลยนะครับแบ็กโอปอเนี่ยหน่อก็ออกยากนะครับโตก็ช้า นี่ สีแดงสวยมากเลย ก็แบ็กโอปอก็เป็นไม้สะสมนะครับ นะเป็นไม้สะสม ก็มีหน่อ นิดหน่อยนะครับที่ เลี้ยงไว้ตอนนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น อันนี้ไม่ได้ลงขายนะให้ดูเฉยๆเป็นแบ็กอปอแต่ว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับ สีสวยมากเลย ฟอร์มจะใหญ่กว่าแบ็กอปอทั่วไปเทียบหน่อนะครับ หน่อก็ติดนึงอันนี้หน่อไปเริ่มเลยเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปที่ผมลงขายเนาะ แต่ตอนนี้คือจำไม่ค่อยได้สิว่าลงขายตรงไหนบ้าง ต้นต่อไปที่ลงขายนะครับ ต้นต่อไปที่ลงขายนะครับก็คือต้นนี้ Optimus Prime นะครับ วันนี้ลงขาย Optimus Prime 2ต้นนะ ต้นนี้ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับต้นนี้เป็นหน่อนะครับเลี้ยงไว้ หลายเดือนแล้วนะครับก็คือได้ใบนี้ด่าง ใบหลังด่างนะครับแล้วก็ส่วนใบนี้ไม่ด่างนะน่าเสียดายนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นลูกเขาจะด่างสวยหรือเปล่าเห็นไหมครับมาด่างครึ่งต้นน่ะเนาะ มันหน้าไม้จิ้มจริงเลย ด่างครึ่งต้นนะครับ ตรงอันนี้ก็ลงขายแต่ว่า ขายไม่แพงมากนะครับให้เพื่อนๆที่เขาเอฟไปลุ้นด่างเอาว่า เผื่อโตแล้วมีลูกเนาะ มีหลานนะแล้วหน่อมันก็จะมีด่างสวยนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะขายได้เปล่า <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปดูต้นต่อไปนะครับ ต้นต่อไปที่ลงขายไว้ก็คือ ทีเล็ก นี่ ทีเล็กนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบ คือไม่ค่อยให้กินปุ๋ยนะครับ เป็นเสือนะเสือเก่าๆเสืออมตะแต่ว่า สวยครับทีเล็กเนี่ยน่าเลี้ยงนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีทีเล็กนะครับก็ลองหาซื้อทีเล็กมาเลี้ยงกันดู นี่ ลงขายไว้ประมาณ400 บาทมั้งนะจำไม่ได้ลงขายไปเท่าไหร่ หลายวันแล้วนะครับก็คือลงขายแต่พวกไม้ตระกูลนีโอไม้สีนะวันนี้ มีโอกาส ลงขายเสือบ้างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นทีเล็กตอนโตนะครับ ทีเล็กตอนโตก็ ฟอร์มประมาณนี้เนาะ ต้นนี้ซื้อมาจากของคุณครูบัลลังก์มั้งนะครับก็คือ แม่ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว นี่ทีเล็ก เสืออีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเสือเก่าเสือแก่เนาะเสือโบราณโบราณนะครับเห็นไหม สีก็ไม่มีลายก็ไม่มีไม่รู้ซื้อมาเลี้ยงได้ยังไง ดูเหอะขี้เหร่ก็ขี้เหร่ ดูเพื่อนๆเขียวดำเขียวเนี่ย มีลายซะที่ไหนนะ ดูเหอะ เนี่ยเพื่อนๆลองเทียบกับเพื่อนนี่เห็นไหม เพื่อนๆเขามีลายสีแดง อันนี้ไม่มีลายเลย ขี้เหร่ขี้เหร่ เนาะ ชื่อเขา นี่ เสือนะครับเสือบ้านๆ แต่ก็ อันนี้ก็ขายนะขายไป200นะสวยดีเหมือนกันนะครับ สวยดี ต้นนี้ครับต้นนี้ก็ลงขายนะครับนี่ เจ้ากระต่ายป่า Wild Rabbit โตโคตรยากเลย ดูครับ เพิ่งได้ไม่ถึง10ใบ นะตอนนี้ขาย300นะครับ Wild Rabbit เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมนะแต่ว่าโตช้านะครับต้องใจเย็นๆนี่ก็สวยเนาะ เดี๋ยวจะต้องพาไป ดูอีกแถบหนึ่งนะครับพอดี และนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะครับที่ลงขายเนาะ อันนี้ Broken Heart 2015 นะครับ ขาย300นะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ300 300นี่ อันนี้เลี้ยงงดปุ๋ยนะครับ ก็เลยต้น ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมพามาดูว่าต้นแม่เขาอะ หน้าตาเป็นยังไงนะครับต้นเนี้ย จะพามาดูนี่ตัวอย่างเป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าเลี้ยงแบบใส่ปุ๋ยนะ เยอะๆนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับฟอร์มมาเริ่มเลย ดูเทียบ สวยเหมือนกันครับ300คุ้มมาก นี่ สุดท้ายนะครับก็เป็นหน่อที่ลงขาย3หน่อสุดท้ายนะครับ ก็จะมีหน่อนี้นะครับ Neo Invincible นะครับ เขาจะเป็นเสือที่ ลายไม่ค่อยดุมากนะครับ นี่ ขาย300นะครับต้นนี้ แล้วก็มี Highlander ตัวนี้จะเป็น Highlander ต้นเหมือนที่ทำคลิปช่วงแรกครับ อันนี้หน่อนะครับ แล้วก็มี Highlander อีกหน่อนึงนะครับนี่ตัวนี้ด่างสเตียด้วยนะครับดูสิ หายากหายากครับ Highlander เนี่ยถ้าด่างแบบนี้นะครับสวยแล้วก็ราคาดี เวลาโตขึ้นเนี่ย เขาจะแบบลายนะครับด่างแบบนี้เลยสวยมากนะครับ ตัวนี้ลงขายไว้800นะครับไม่รู้จะมีคนรับหรือเปล่า ไม่รับไม่เป็นไรครับเลี้ยงต่อเนาะ ครับก็พาเพื่อนๆไปดูเลยนะครับว่าวันนี้ผมลงต้นอะไรขายบ้างเนาะก็ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ไม่เคยขายไม้แพงๆนะครับปกติขายแต่นีโอต้นละ100ต้นละ50อะไรเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสขายไม้แพงๆแรงๆเขาบ้างนะครับ ก็ปลูกสะสมบอกเลยนะว่า 2-3 ปีเนาะกว่าจะได้หน่อเนี่ยครับ เนาะคือมันต้องรอคอยครับเพราะฉะนั้นถามว่า 1,500 แพงไหมบางทีมันไม่ได้แพงนะครับเพราะว่า มันมี ความเอาใจใส่ของเราเนาะการรอคอยของเรานะครับอันนี้มันเป็นต้นทุน ที่ ต้องบอกว่าอะไรดีอ่ะมันเป็น ต้นทุนแล้วก็ราคาครับที่อยู่ในต้นไม้เนาะนะครับ ความเอาใจใส่ของคนเลี้ยงนะครับสำคัญมากนะครับนะถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าไม่แพงนะครับก็ฝาก F สับปะรดสีของหนุ่มการ์เด้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย